ศูนย์ทันตสาธารณสุขระหว่างประเทศ การดำเนินงานเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ และองค์กรแห่งความสุขที่มีคุณภาพ ประจำปีงบประมาณ 2568 กิจกรรมฟันดีสดุดีสมเด็จย่าในวันทันตสาธารณสุข 21 ตุลาคม 2568 วันครบรอบการสถาปนาศูนย์ทันตสาธารณสุขระหว่างประเทศครบรอบ 44 ปี พิธีประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตปี 2568 กิจกรรมจิตอาสาศูนย์ทันตะสร้างยิ้มสวยฟันใสสู่สังคม กิจกรรมตรวจสุขภาพของบุคลากรประจำปีงบประมาณ 2568 กิจกรรมบ้านนี้น่าอยู่ โครงการแข่งขันกีฬาประจำปี 2568 กิจกรรมชวนเพื่อนทำความดีบริจาคโลหิตทำความดีไม่ต้องเดี๋ยว กิจกรรมประเพณีเดือนยี่เป็งเชียงใหม่ กิจกรรมประเพณีปีใหม่เมืองรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้สูงอายุ กิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติคนดีศรีอนามัยประจำปี 2567 การแสดงความยินดีชื่นชมในโอกาสต่างๆ กิจกรรมถวายเทียนพรรษาหลอมใจเป็นหนึ่งเดียว ประชุมเชิงปฏิบัติการป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานที่ทำงาน กิจกรรมตรวจสุขภาพช่องปากของบุคลากร กิจกรรมศูนย์ทันตะรวมใจออมขยะ ร่วมมือร่วมใจทำความสะอาดหน่วยงานหลังน้ำท่วม